ใช่
เนี่ยโคตรทันี
สบายด พ่อแม่พี่น้องสบายดี
โคตรนะเออ
เอฟซี เบิร์ดสุปูทุกคนเด้
ฟันโบ
อ๋อ
อ ตอนนี้กำลัง สิตัดอ้อยเนาะพี่น้องเออตัดอ้อย
ครับมาเปิดที
<laughs> สิไปส่งเขาเนาะ สิไปขายหั่นน่ะพี่น้องเพราะว่ามีคนสั่งมา
มาเบิ่งกันว่าสิได้เท่าไหร่เนาะเต็มมันนี่พี่น้อง
เต็มสลิงเขา
เดินซาเล้ง
คุณเนี่ยพี่น้องเฮาสิแก่เขาเมื่อในบ้านพู้นแหละเนาะ เอาไปส่งเขา
สิได้จักกีบ
จักสิเป็นจังไดล่ะ
เออจักสิรอดหรือบ่รอด สลิงจักสิตายกลางทางหรือบ่
เอาเอาเอาหน่อยเอา ครับเอาเสียหน่อยนะ
ใช่ เอาอย่าเหี่ยได้พอสิให้คน
บ่ข่อยบ้านบ่เฮียมันบ่ชวน
นี่นี่จังคือบ่มัดซะนี่นี่
บ่ให้ชวนเขาเล็กได้
เออ
เต็มรถพี่น้องสิได้จักกีบสิได้จักบาทเนาะ
ห้าแมกเนาะ แมกหนึ่งสหาพันกีบ
นี่จักอัน
ตะกี้ กันเงินตะกี้เนาะ ร้อยหนึ่งสหาพันโอ้ย เห็นว่าพอ
นี่เนี่ยนี่มา
มีจักถอน แม็กหนึ่ง
แบกหนึ่งมีสิบสองถอนสิบสองลำนี่ลำยาวๆจังซี่
สิบสอง สองครับ
อืม
แล้วนี่มี
แม็กหนึ่งมีสิบสองถอน
เป็นครั้งแรกที่ขายอ้อย
อืม
จักถือหรือแพงบ่ฮู้ว่าจัก เห็นทางผู้เพิ่นขายเป็นจังได๋เด้เนาะมีได้แบบว่ามันมีในช่วงหนึ่งที่แบบว่าเพิ่นตัดอ้อยขายจังซี่นะ
โอ้ย ของเขามนุษย์ซ้ำไม้สังไฟสื่อหยังเขาเฮ็ด
เออ
อันนี้โคตรๆงอๆเอาวะ
ซื้อ ของเขา
เออแต่ว่าอ้อยอันนั้นทางผู้เพิ่นคือลำงามเนาะหรือว่าเขาเลือกเอาแต่ลำงามๆบ่จักแหละ อันนี้เฮาก็
อ๋อเขา เขาปลูกข้างห้า
แม่นบ่
อืมถูกห่างเหรอ เอาละเอา
อันนี้ห้องแค่นี้มันบ่น้ำท่วมมันน้ำท่วมมันไหนก็
เอาอีกว่า มาใส่นี่ก่อน
เอาไป
ที่บรมนะ
เต็มเลยเนาะ ไปขายอยู่ในบ้าน ขายอยู่บ้านโคกเอาไปส่งเขาเขาสั่ง
เขาสั่งมาเดะบ่แม่นดอกขายแล้วพี่น้อง
ครั้งแรก
ไอ้จริงมันล่ำขาย
เนี่ยสมัครได้เลยแล้วโล
สิฮอดบ้านอยู่บ่ได้ไกลเติบได้ กระดุกกระดุกกระดุก
โอ้ย
ไป
เคียงเคียง
<laughs>
เคียงเพกเอารถออกไหมล่ะ
เอ้า รถบ่ทันละเอาออกเอ้ย ไปเอารถเขาออกนะพ่อ ดามาพี่ดามา อากาสิเมื่อพร้อมกันเลยเตรียมไปสุกน้ำเนาะพี่น้องอย่าโนไปกันนะนี่ยังเงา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  <laughs> เป็นตลอดอยู่บ่เฮ้ย สิได้ทิมอ้อยโลกกลางทางบ่ไหล <laughs> ไป ลามาละ ขึ้นอยู่บ่น้อ <laughs> พอแล้วก็มาส่งเนาะพี่น้องยานรถบ่ขึ้น เออ ก็ยังไหลอยู่ <laughs> จิตยานไปก่อน
เออ
อืม ทรงทำนี่แหละ
ไป โอ้ยอาสาเดียวอันนี้ก็ได้ โอ้ยเดี๋ยวใหญ่
มัน
ตอนนี้ก็มาฮอด บ่อนเพิ่นสั่งอ้อยเนาะพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะ
<laughs>
แต่ว่าสิเอาลงไว้เลยเนาะ
อืม
เอาลงไว้ ไว้เตียงให้ไว้ให้เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นมาก็จังอันนี้ วันนั้นจังมา เข้ามาจังมานำหลัง จังมาเอาเงินนำหลัง
สีคำๆมากขนาดสิพออยู่มั้ง นี่เพิ่นขายให้อันนั้น เด็กน้อยนักเรียนพี่น้องเพราะว่าเรือนเพิ่นติดโรงเรียนประถม
เขาสิมาเอาเอามาเฮ็ดน้ำอ้อยนี่
อืมน้ำอ้อยปั่น
แม่นน้ำอ้อย
น้ำอ้อย อิหยัง
แค่น้ำอ้อย
เออก็น้ำอ้อย
นี่มีเครื่องบดมันเห็นเด้
อืม
บดน้ำอ้อย
โดยโดยโดยเจ้าหน้าไม่พาไปสิ ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะพ่อเอาอ้อยดอก
อันนี้อีหยังเนี่ยมันยังยัง
ตัวนี้หันของเอื้อยคู่อันหาเอาไปให้เราอยู่หันเอื้อยคู่อัน
ใส่หลาย น้ำมันหนึ่งที่หลาย
จักได้เหรอ
อู้ออก
มันเห็นอยู่บ่ได้มาถึง
ออกแล้วออก
ขาดเบิดแล้วบ่จักดอก <laughs> โอ้ อยากกลัวเด้
ออกยังว่าออกออก
อิหยังมันคือลายแต่ดันมัดหนึ่งอีพ่อบอกว่าให้เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัด
ได้แล้วใช่ไหมต้อง
บ่คัสานีก็เอาดอกให้ให้เราเบิดนี่
แนะนำเอาไปทอดเนี่ย
เอาตัวอันนั้นเอาตัวมัดนี่ให้เอื้อคูณ เดี๋ยวเราสินับเองนะดอกมัดหนึ่งมันมีสิบสองท่อน เอ๊ะคือบ่คนไปไว้หันโดดเลย สิทิ่มไปยังอยู่นี่ เอาตัวมันมัดหันเอาไปไว้ให้เอื้อคูณ
มาถึงช่องมัน
<laughs> ลาโลคอ อันว่างไว้เตียงค่ะ ว่างในในค่ะกระไดยานงูกิน
คือยังสามารถติ
เดี๋ยวตอนค่ำๆข้อยสิมาหาเราอีก เออไว้เตียงหั้นแหละ
มาว่าบ่เอาบ่เอาเนาะเอาเมื่อเบิดโอ้
ซ้ำสิกิน <laughs> บ่ได้เฮ้ย เว้ากันไว้แล้วเนาะ
โอ้ขนมก็จะกินนะคิง
เพราะว่าเราก็บอกไว้แล้วหั้นนะว่าเออคันบ่พอหั้นให้เอาลงไว้โลดหั้นนะ
มาคนอ้อยก่อน
เอาๆ
กินอ้อยนี่เป็นหยังกับบ้านคือกัน
เอาเบิ่งหนูแดมท่า
อ้อยมันบ่ซื่อเนาะพี่น้องมันแบบคนยากเลย
อืมดายับไปที่มันสิถือ
อ้อยกันนักคือกันนี่
อักนักเลยเฮ้ย เจ้าของเพิ่นมาแล้วพี่น้องเขาว่าโอ้งัวกินของเจ้าบ่จัก
จ้าแม่โจม
เอออย่าซื้อก็ไปเอาไปไปไปเอา
แสนหนึ่งตัว
ฮะ
แสนหนึ่งบ่
กระแสนหนึ่ง ห้าเมกบ่โอ้สี่เมก
สี่มัดเนาะ ยังอ่ะ
มาดมาแล้วมันอันนั้นตอกมันขาด
สี่มัดแต่ว่า
เออ สี่เมก
ขายอ้อยขายอ้อย
ขายอ้อยขายอ้อย โอ้
ไม่มีเวลาหรอกอยากไปย่างไปกินเห็ดของกินโลด
เออเออ มามา นี่ คิดว่าสิได้ปลาไว้นะพี่น้องภายในแต่เจ้าของเพิ่นมาอันนั้นทันพอดี
เรียบร้อย สี่มัดเนาะเจะคองมันหน้าพอดีเนาะ สี่มัดอะไรแสนหนึ่ง
แมน
สี่มัดแสนหนึ่ง
แมกหนึ่งเศร้าหาพันแมกหนึ่งมีสิบสองลำมันอันนั้นมัดเป็นแมกมาอยู่แล้วมาหอดมันตอกมันขาด
สี่มัด หนึ่งแสนกีบอะไรเงินหนึ่งแสนกีบเนาะพี่เนาะ พอดีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยบาท ประมาณนี้
สี่เมกสามร้อยบาทเนาะ รวมประเบิด
เอาไปซื้อกินเที่ยวไม่ได้แม่นะ
ประมาณจากละ
ไป
ขนมน้องน้ำพิงอันหนึ่ง
มามาเนี่ย
ไป ไปพูดสิเฮ็ดจังได๋สิบ่ได้ปลาไว้เดี๋ยวลูก
มากินยัง ป้าไปยังจะก็เมื่อไม่เฮือนติ อ๋อตัวนี้ยังอีกเจ้าหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นสั่ง สั่งอีกมัดหนึ่ง มัดหนึ่งสหาพันพี่น้องเลย แล้วมัดหนึ่ง มีสิบสองลับสหาพันกีบเนาะ มีสิบสองลับก็ถืออยู่ทอนหนึ่งสองพันกีบ เป็นเงินบาทก็สิบสองลับนี่ประมาณเจ็ดแปดสิบบาทนี่แหละ ประมาณนี้นะพี่น้อง ได้เงินแสนกีบเนาะ เอามาขายให้พ่อนะพี่น้องถ้าตัดสั่งพ่อเอามาขายให้เพิ่น
แม่น อันนี้นี่สิเฮ็ดจั่งใดเอาไว้ให้เราเลยนะเอาไว้เทิงเรือนให้เรา
ฮะ เพื่อนเราอยู่ไส
นี่เด้
นี่นี่นี่
<laughs> เราก็ขายของให้นักเรียนคือกัน
ของเพื่อนบ่อยู่พี่น้องเอาไว้เด้อ
เออ เป็นหยัง ยืนขึ้นเทิงหนูเป็นหยังเฮ้ยผู้ ย้านอ้อยเอ้ยย้านงัวกินของเรายืนขึ้นเลย
ว่ายังไงจะมากินออก
อ้า
แล้วอันประตูที่อยู่ที่ไหน
เออนี่ไว้โต๊ะนี่ก็ได้ฮัน
ตกใจ
ฮัน
ด้วย
<laughs> นี่ข้างโรงเรียน
ไปปะได้ได้
ติดกับโรงเรียนเด้อ ฟังนะก็โรงเรียน ปะ เมื่อบัด
อ่าพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาสรุปอีก ทีหนึ่งเนาะ ก็ได้เงินค่ะ หนึ่งแสนเก็บเนาะพี่น้องเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ไล่บ่หลายเนาะเอาเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้แหละพ้อกัน อี พี หน้าพุ่นล่ะ